จากจุดเริ่มต้น เปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยธุรกิจ คุณเท่านั้นที่จะเกิดด้วยตัวคุณเอง Born to Biz ธุรกิจอยากเกิด ช่วงคิดต่อก่อเกิด
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็ได้อยู่กับคุณสมศักดิ์ชาคริตฐากูลผู้ศึกษาและค้นคว้าโหราศาสตร์จีน สวัสดีครับคุณอา
สวัสดีครับ
ครับในการดูฮวงจุ้ยนะครับหลายๆคนเนี่ยสนใจมากนะครับแล้วก็ชอบที่จะดูเรื่องของชัยภูมิ
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้หลักการจัดตั้งชัยภูมิของหลักโหราศาสตร์จีนเนี่ยทำกันยังไงบ้าง
ครับ คือเราคงไม่หนีประเด็นเดิม
อืม
เราใช้ระดับของความสมดุลระหว่างหยินและหยางมาเป็นตัวองค์ประกอบด้วย
อืม อืม
นะฮะ อันนี้ก็ผิดหลักของตัวหยินและหยางเหมือนกัน เพราะด้านหน้ามันต้องโล่ง
อืม
แต่เมื่อเอิญวันดีคืนดีเนี่ยดันมีรถไฟฟ้าผ่านหรือทางด่วนผ่าน
อืม อืม
บริเวณที่อยู่ด้านล่างเนี่ยซบเซาไปหมดเลย เพราะมันก็ผิดหลักความสมดุลระหว่างหยินและหยาง
อืม อืม
นะครับ
อ้าวหลายๆคนบอกว่าตอนนี้ต้องดูแนวรถไฟฟ้าเออ
ครับ
แต่ถ้าหลักโหราศาสตร์บอกว่าถ้าแนวรถไฟฟ้าไปลง จะดูไม่ดีเหรอฮะ
มันมีข้อแม้
อ่า
กรณีที่ว่าจะประสบความสำเร็จต้องเป็นสถานีรถไฟฟ้า บ้านหรืออาคารที่อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าเจริญ
อืม
แต่ถ้าอยู่ในระหว่างช่วงกลางๆเนี่ยจะซบเซาหมดเลย
อืม อ๋อ
สังเกตดูสิ
เพราะพลังชีมันลง
ใช่ มันลงไง
อ๋อ
มันค่อยๆชะลอชะลอชะลอเสร็จแล้วก็ลงจอดสถานี
อ่า
แต่ถ้ามันวิ่งผ่านไปเลยเนี่ยมันไม่จอดละ
อืม อืม
ความซบเซาก็ต้องมาถึง
แต่ถ้าเป็นรถไฟฟ้าใต้ดินล่ะฮะ
รถไฟฟ้าใต้ดินก็ ผลกระทบตรงนี้ไม่แล้ว
อื
นะน้อยลงครับ
มมีตัวอย่างไหมอาจารย์
รถไฟฟ้าใต้ดินไม่มีนะ
ไม่
อันนี้ จะเป็นรูปแบบนี้นะฮะที่กำลังก่อสร้างกันอยู่นะครับ
อืม ก็จริงๆนะตรงไหนที่ มีสถานี ตรงนั้นตึกรามบ้านช่องก็เจริญนะครับ
ถูกต้องฮะ
ธุรกิจการค้าการขายดีแต่ระหว่างทางเนี่ย
ครับ
ก็ซบเซาก็เป็นไปตามหลักวิทยาศาสตร์เพราะว่าตรงระหว่างตรงกลางคนก็ไม่ไปเดินนะ
ซบเซาใช่ฮะ ใช่ครับ ใช่ครับ
พอคนไม่ไปเดินธุรกิจต่างๆมันก็เดินไม่ได้
ใช่ครับ
ทุกอย่างมันไปอั้นไปอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าหมดเลยอืม
ครับ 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 เห็นตัวอย่างในบ้านเราก็มีเยอะฮะแต่ละถนนแต่ละสายที่เป็นแบบนั้นนะครับ
อืม อืมครับ
ในเมื่อว่าเราทราบถึง
สี่สัตว์ละอืม
ระบบความสมดุลระหว่างหยินและหยางแล้ว
ครับ
ก็จะมีวิธีการดูอีกครั้งหนึ่งอีกแบบหนึ่งก็คือใช้สี่สัตว์ขึ้นมาดู
อืม
สี่สัตว์คือด้านหลังนะด้านหลังก็คือเต่าดำ
อืม
ซึ่งเต่าดำนี้เปรียบเสมือนเป็นภูเขาฮะต้องสูงนะด้านหน้าก็คือหงแดง ไม่ใช่ลิเวอร์พูลนะหงแดงเนี่ยก็คือด้านหน้ามันต้องโล่งเป็นลานโล่งถึงจะเก็บโชคลาภอยู่
อืม <laughs> อืม
ด้านซ้ายคือมังกรเขียว ด้านขวาก็คือเสือขาว
อืม
นะสังเกตคืออันนี้คือสีสันเลย
เวลาด้านซ้ายด้านขวาคือเมื่อเราไปนั่งตรง นั่งหันหน้ามาทางนี้
ใช่ครับ
นะฮะคือด้านขวาเป็นเสือขาวด้านซ้ายมังกรเขียวอืม
ใช่ฮะ ใช่ครับก็คือเราเอาตัวเราเนี่ยเป็นตัวบ้านหรือเป็นตัวจุดศูนย์กลาง
อืม
นะฮะ ด้านซ้ายมังกรเขียวด้านขาวขวาก็คือเสือขาวนะครับ
อืม เดี๋ยวสี่ศักดิ์ตรงนี้เนี่ยมีความสำคัญยังไงฮะ
ผมว่าเขาใช้เป็นสัญลักษณ์
อืม
ในการสื่อมากกว่าว่ามันเกิดความสมดุลกัน
อืม จากรูปนี่คือยังไงฮะด้านซ้ายจะต้องมีน้ำอย่างนี้เหรอฮะ
ไม่เสมอไปฮะด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นถนนก็ได้
อืม อืม
นะฮะก็คือขอให้มันสมดุลกันระหว่างสองฝ่าย
อื
นะครับ
ม
แต่มีข้อแม้อย่างหนึ่ง
อย่าลืมนะครับจะทำธุรกิจต้องคิดต่อกับผมดร.ตั้นกฤชนนท์หอทองคำสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจ BornToBiz ด้วยนะครับ